วิธีให้เขากลัวเสียคุณไปตอนนี้ครูมีใบประกาศสนิบัตวิชาจิตยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและครูมีเซอร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับข้อแรกครับอันนี้ครูอเอามาจากหนังสือ The Art of Seduction ครับของโรเบิร์ตกรีนข้อแรกครับ Aim Flattery at the i n s e c u r i t i e s หมายถึงให้เราอ่ะชมเขาในสิ่งที่เขาไม่มั่นใจในตัวเองในสิ่งที่เขาไม่ฟูล f i l ในสิ่งที่เขาไม่ได้มีอยู่แล้วเช่นสมมุติว่า เขาเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองแต่คุณชมเขาว่าโอ้ทำไมคุณเป็นคนที่ดูบุคลิกมั่นคงจังเลยดูแล้วเหมือนเป็นบุคลิกผู้นำเลยนู่นนี่นั่นครับคือชมเขาในสิ่งที่เขาขาดแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออคุณนี่แหละเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ของเขาคุณนี่แหละสามารถตอบปมชีวิตเขาได้ครับข้อที่2 keep somebody in suspense หมายถึงคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าอยู่คุณแล้วเขาได้ลุ้นเขาได้ตื่นเต้นตลอดเวลาว่าเอ๊ะคุณจะเป็นยังไงต่อ คุณไม่ได้ตอบข้อความเขาเร็วทุกครั้งหรือช้าทุกครั้งแต่ตอบบ้างเร็วบ้างช้าบ้างหรือคุณไม่ได้รับนัดหรือคุณไม่ได้รับนัดของเขาทุกครั้งบางครั้งก็รับนัดบางครั้งก็ไม่ได้รับนัดคือเขาไม่รู้เลยว่าเอ๊ะคุณนะจะคิดยังไงกับเขารู้สึกยังไงกับเขาครับเหมือนกับวันนี้กําลังดูหนังที่ลุ้นตื่นเต้นอยู่คนก็อยากติดตามครับแต่ถ้าเป็นหนังน่าเบือ่อเขา รู้อแล้วว่าคุณต้องรับนัดเขาแน่เลยคุณต้องตอบข้อความเขาเร็วแน่เลยแบบนี้ของตายครับ Open Book หนังสือที่อ่านแล้วไม่มีใครอยากอ่านซ้ำครับมันน่าเบื่ออ่านซ้ำได้ก็ไม่เกินสามครั้งข้อที่สามกิ f ต์ m ิล์มเอสมอหมายถึงให้เรา,าหาของขวัญเล็กน้อยให้เขาอย่าเป็นชิ้นใหญ่นะครับเขาจะดูว่าคุณพยายามมากไปเล็กเน้อยน้อยเล็กๆน้อยๆอยครับในด้านของของขวัญน,นะครับให้แล้วทำยังไงให้จิตใต้สุนึกติดนี้อันนี้ครูมีสอนอยู่ในคอร์ส ดาร์กเกมสกดจิตให้เขาคลั่งรักเป็นวิชามารเป็นจิวิยาสายดำนะครับจะมีของขวัญบางชนิดที่คุณให้แล้วและเขียนการ์ดสะกดจิตนะครับอันนี้ครูมีสอนในคอร์สครับซึ่งคุณไม่ต้องไปคิดเองนะก็ปี้วไปใช้ได้เลยนะครับแล้วจะทําให้เขาจิตนี่ติดนี่ทางจิตได้สํานึกขาดทุนไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมามน้องแมวนะครับใครสนใจก็ทักครูมาได้นะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูจัดลิงก์ครับข้อที่4 Play to Temptation หมายถึงให้เราอะแบบว่าเหมือนกับว่าให้เขาอะ สร้างความอยากบางสิ่งบางอยา่างแต่เหมือนจะไม่ให้แต่เราก็ให้เล็กๆน้อยเช่นสมมุติว่าเราไปเจอเดทแรกเราก็อบอกว่าจริงๆเดทแรกนะเราไม่ควรจับมือกันนะแต่คุณเป็นคนที่โอเคเลยฉันคิดว่าคุณเป็น g e n ท l ล m a n พอโอเคฉันอนุญาตให้คุณจับมืออะไรเป็นต้นนะครับคือเหมือนกับว่าพูดเหมือนกับว่าจะไม่ได้อะเขาจะไม่ได้แต่เราให้อะไรเล็กๆน้อยนะครับอย่างนี้เป็นต้นให้เขาลุ้นครับให้เขาตื่นเต้นจะทําให้สารดูดคามีหลังให้เขานะครับ เสพติดคุ้นเหมือนกับเขาเสพติดยาบ้าหรือเล่นการพนันครับเพราะเวลาคนเสพยาหรือเล่นการพน,นันสารเคมีในสมองจะหลั่งเป็นตัวเดียวกับเวลาคนตกหลุมรักครับนั่นคือสารโดพามีหน้าที่คุณกระตุ้นสารโดพามีเนเดียวนะครับตอนนี้ครูมีของขวัญพิเศษมาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับคือครูมีทํากลุ่มคอสฟรีวิชามารให้คนคลั่งรักเราใครสนใจอยากได้ อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์และพิมพ์เลข3ตัวเดียวครับและใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นเลินใจทุกคนครับสวัสดีครับ